ช้างศึกเอเชียนเกมซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนดวลคูเวต จักรพงษ์ยันไม่ง่ายแต่พร้อมสู้เต็มที่ วันที่ 23 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยณสนามในโรงเรียนกีฬาจิ้นหัวฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนลงสนามเกมที่ 3 พบกับทีมชาติคูเวตสำหรับ 2 เกมแรกไทยเสมอบาเรนมา 1-1 และแพ้เกาหลีใต้มา 0-4 ส่วนคูเวตแพ้เกาหลีใต้ 0-9 และเสมอบาเรน 1-1 สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดและวางแท็กติกในเกมเจอกับคูเวตใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนการฝึกซ้อมจักรพงษ์แสนมหุงกองหลังทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมกล่าวว่าสภาพตอนนี้เรามีเวลาพักมา 2 วันทางทีมงานสตาฟโค้ชก็ติวกันอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะสู้ในเกมต่อไปสำหรับคูเวตก็เป็นเกมที่ยากเพราะเขาก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปเช่นเดียวกับเราสำหรับทีมเราก็มีความกดดันเล็กน้อยเพราะว่าเรามีขุมกำลังที่ไม่ใหญ่มากบางคนอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่เชื่อว่าถ้าใครได้โอกาสลงสนามก็จะพยายามทำเต็มที่ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมด้วยนะครับด้านอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมกล่าวว่าการซ้อมครั้งนี้เป็นการซ้อมเพื่อเช็คสภาพก่อนเกมครั้งสุดท้ายว่าใครพร้อมที่จะเล่นกับคูเวตเกมนี้ก็เป็นเกมที่สูสีโดยรวมอยู่ที่ในสนามแล้วว่าใครทำได้ดีกว่ากันเขาก็มีทั้งข้อบกพร่องและจุดเด่นที่อันตรายเราก็ซ้อมเข้าทำและป้องกันลูกโต้กลับและเกมรุกของเขาด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีมากเพราะเราเจอสถานการณ์นี้มาบ่อยแล้วหลายคนก็มีประสบการณ์ทั้งทีมงานด้วยเป็นอีกสิ่งที่จะทำให้เราโตขึ้นเกมนี้เราต้องใช้ผู้เล่นที่พร้อมมากที่สุดและดีที่สุดฝากแฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆทางบ้านก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆน้องๆจะได้มีแรงในวันพรุ่งนี้โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติคูเวตในการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมเอเชียนเกมครั้งที่ 19 กลุ่ม E นัดที่ 3 ที่สนามมหาวิทยาลัยเจียงตะวันออกวันที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง PPTV และ AIS Play